ตัว solenoid ยกตีนผีเนี่ย
ใช้ได้ไม่นาน
ไปเทียบค่า
มีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับ
ตัว solenoid ยกตีนผีใช่ไหม
สมฤทธิ์มาอธิบายนิดนึงผู้จัดการฝ่ายช่างของบริษัท เดี๋ยวแนะนำนิดนึงค่ะ
การเข้าโปรแกรมโอชิงนะ จากนั้น ตัวนี้ คุณต้องไปเจาะเลยนะ
เข้าใจ
คุณต้องไปเจาะเลย
แต่ต่อตัวมันเท่าไหร่
ราคาต่อตัว ราคาเซลล์
ได้เลยโทรสอบถามได้เลย
เดี๋ยว จำบัตรเซลล์ไว้ให้ วิธีการเข้าโปรแกรมโมชิงนะครับทุกตัว ที่พี่วินัยสอนเมื่อกี้นะครับโปรแกรม 001 คือความเร็วนะครับความเร็วเครื่องจักร เราสามารถ เข้าไป ปรับตั้งได้ความเร็วเราจะเอาเท่าไหร่ครับ โปรแกรมที่2
นะก็ตอนนี้ก็มีแต่ระบบมอเตอร์
เปิดไปนะมันจะได้
พวกนี้ก็
ถ้ากดตัว P มันจะได้แค่ 46 นะครับโปรแกรมจะมีแค่46
พวกกันก็ขอ
46 นี้
จะให้เห็นว่ามันทำงานยังไงถูกต้อง
โปรแกรมที่ 46 คือหมุนหน้าหมุนหลังนะครับที่ใช้กันประจำ จะเข้าโปรแกรมต่อไปต้อง กดตัว P ค้างไว้
ไม่
กดตัว P ค้างไว้นะจะเริ่มโปรแกรมที่ 47 เป็นต้นไป
เขาก็ทำ ให้สิว่า
ครับโปรแกรมที่ 47 คือการ
ใช่ อินเทคก็ติดเทค
เลือกหัวจักร คุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ช่างนะโปรแกรมที่ 47 จะเรียงลงมาให้ นะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง ประมาณ 122 นะครับ
ถูกต้อง
คือจักรแต่ละยี่ห้อใช้ไม่เหมือนกันนะครับคือต้องใช้ให้ถูกต้องถ้าว่าเราไปใส่ ผิดการตัดไม่ได้การย้ำไม่ได้เนาะบอกมอเตอร์เสียนี่มอเตอร์ไม่เสียนะครับแค่ปรับให้ตรงกับรุ่นของจักรที่คุณใช้นะครับ ถ้ามีปัญหาไม่รู้ว่า
คือถ้า
จักรของเราเนี่ยรุ่นเนี้ย
แค่เปลี่ยนไฟ
ใช้จูกิหรือใช้บาเดอร์อยู่แต่เรา ปรับไม่ถูกเราซื้อมอเตอร์ใหม่มาใส่แบบว่ามอเตอร์มันเสียไปเราหามอเตอร์ใหม่มาใส่ลูกนึง ทำไมระบบย้ำไม่ได้ระบบตัดไม่ตรงสปริงไม่ตรงอะไรนะครับ
ต้องเข้า
โทรมาหาพี่วินัยได้ครับ
โปรแกรม
ครับโทรหาพี่วินัยได้หรือโทรมาปรึกษาได้
ในคู่มือ ไม่มีโค้ดบอก
ในคู่มือไม่มีครับโค้ดเพราะว่าตัวนี้มันเป็นความลับของทางบริษัท นะครับการโปรเซสไว้จากโรงงานนะครับ
มีอยู่แต่คู่มือไม่มีบอก
ครับผมในคู่มือไม่มีให้ครับตัวนี้
อันไหนขอเชิญเรียนถามได้เลยถ้าเกิดสงสัย
ครับผม โอเคโปรแกรมนี้มันจะวิ่งไปได้ถึง นะครับ122นะครับ